เดี๋ยวลองดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ ก็มาอัปเดตรีวิวในเรื่องลำโพง แปด นิ้วนะครับผมของแบรนด์ Alzheimer กันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่ผมติดตั้งอยู่เป็น Alzheimer เฟสปลั๊ก แปด นิ้วที่เป็นรุ่นท็อปที่ผมได้ วางจำหน่ายอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งตัวนี้ผมได้วางจำหน่ายอยู่สัก พักหนึ่งแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ผมได้ติดตั้งอยู่ที่ท้ายรถ ผมก็ได้ทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ แปด นิ้วตัวนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับผม เพิ่งได้ไมโครโฟนมาใหม่ เดี๋ยวลองมาอัดกันดูนะครับนะว่าเสียงวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปบ้างแล้วนะ ถ้าลูกค้าที่ติดตามผมอยู่นะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ สามพัน กว่านะ ตรงนี้ผมผมขอแจ้งราคาก่อนว่าอยู่ประมาณ สามพัน กว่านะครับ แต่ว่ากว่าไปเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องดูในเรื่องของ โปรโมชั่นกันอีกทีหนึ่งตัวนี้ไม่มีบริการหลังการขายให้ตลอดใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ เปิดเพลงให้พี่หน่อย ไมโครโฟนติดอยู่ที่ปกเสื้อนะ เดี๋ยวลองดูกัน ผมถอยออกมาสักระยะสักประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ไมโครโฟนอยู่ที่ปกเสื้อผมนะครับ ระยะห่างประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับ
หอบดวงใจเหงา ทั่วรอบเมืองเก่าเดินสายทำบุญ หวังทำคำจุนให้ชีวิตสมหวังสักที การงานขาดเขินการเงินคลุกคลักคนหักบ่มี จนเจอคนดี วันนี้ที่สบสายตา เหมือนมาตามนัด วัดสุทธาวาสอำเภอลาดบัวหลวงดังถูกมนต์คลังทักทวงณพุทธมณฑล อยุธยา ขอหลวงพ่อใหญ่ในอุโบสถมหาอุดนำพา ให้พบรักจริงสักครั้งเถิดนาขอบุญนำพาให้เจอคนดี ขอบารมีหลวงพ่อรัก ให้ช่วยอวยชัย ความฮักจริงใจ ขอให้เป็นเธอคนนี้ รอยยิ้มสดใส อยากสา นสัมพันธ์ไมตรี ขอบารมี หลวงพ่อรัก ช่วยลูกเถิดนา หอบดวงใจเหงา ทั่วรอบเมืองเก่าจนอิ่มบุญอิ่มใจ ให้โชค
ผมเปิดแค่คู่หลังอย่างเดียวนะครับผมตัวอื่นไม่ได้เปิดเลยนะลองฟังดูนะครับ
ขอให้บุญ หนุนโชคชะตา ให้การงานการเงิน สมหวัง ดังปรารถนา หากบุญส่งผลทันตาจะรีบกลับมากราบหลวงพ่อ รัก ขอบารมีหลวงพ่อรัก ให้ช่วยอวยชัย ความฮักจริงใจ ขอให้เป็นเธอคนนี้ รอยยิ้มสดใส อยากสานสัมพันธ์ไมตรี ขอบารมี หลวงพ่อรัก ช่วยลูกเถิดนา หอบดวงใจเหงา ทั่วรอบเมืองเก่าจนอิ่มบุญอิ่มใจ ให้โชคดีมีชัยขอให้บุญหนุนโชคชะตา ให้การงานการเงิน สมหวังดังปรารถนา หากบุญส่งผลทันตาจะรีบกลับมากราบหลวงพ่อรัก
นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับน้ำเสียงนะก็ได้ไมโครโฟนมาใหม่ไม่รู้ว่ารายละเอียดเสียงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ลอง ฟังดูนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ อยากให้ลูกค้าลองใส่หูฟังดูนะครับตอนตอนที่ฟังเนี่ยนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับเสียงมันจะได้ประมาณไหนนะครับผมคือถ้าถ้าเกิดฟังกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเสียงมันอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใส่หูฟังเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นนะครับผม ตรงนี้ขอฝากเอาไว้นะครับ แปด นิ้ว Alzheimer แม่เหล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ ไว้ สามสิบห้า นะครับผมเป็นแม่เหล็กตัวเต็มนะครับ แล้วก็มีประกันให้ตลอดใช้งานนะครับ ตัวนี้นะราคาอยู่ สามพัน กว่าบาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ผมทักเข้ามาผมช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่าง หรือว่าท้ายคลิปได้เลยนะครับ ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT ขอจากลากันเพียงแค่นี้ ฝากกดติดตามทางช่อง JKT Channel ไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ